สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ก็ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์เป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวง ครึ่งปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เซตข้างล่างนี้เป็น พื้นดวงนะคะ แล้วก็จะมีดวงรายเดือนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เรามาดูพื้นดวงของชาว ราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็ได้นะคะ ถ้าใครทราบลัคนานะคะ เพราะว่า เราดูเป็นไพ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีก็ดูได้นะคะ ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ The Emperor The High Priestess แล้วก็ The Hangman แล้วก็ The Lover นะคะ พื้นดวงแบบนี้อาจารย์มองก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เจ็ดถ้วยเขาเรียกว่าไอเดียความคิดเชิงสร้างสรรค์ มีโปรเจกต์มีโครงการอะไรบางอย่างในเรื่องงาน อาจจะเป็นโครงการที่คุณคิดมานานแล้วอ่ะ The Hangman เป็นรูปคนห้อยหัวลงมาแต่ในมือเขาใช้อ่า เหมือนกิ่งไม้นะ เขียนที่พื้นเป็นรูปทรงกลมแล้วก็มีเลขแปดอยู่ข้างในอ่ะมันแปลว่าชาวมังกรเนี่ยมีความคิดมานานแล้วว่าอยากจะสร้างผลงานหรือทำอะไรสักอย่างให้คนยอมรับก็ได้ ให้คนยอมรับในฝีมือในความสำเร็จของตัวเองเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ The Emperor นะคะ The High Priestess เป็นภาพผู้หญิงกำลังเหมือนกับ จริงๆแล้วไพ่นี้อาจจะแปลว่าการทำน้ำมนต์ก็ได้ หรืออาจจะแปลในเรื่องแบบอื่นก็ได้อาจจะเป็นการปรุงยาสมุนไพรก็ได้ มันแปลได้หลายแบบนะคะ ไม่ได้แปลว่าเรื่องของการเล่นคุณเล่นของเสมอไปนะคะ อาจารย์ไม่ ไม่ใช่เป็นหมอดูที่อยากจะพูดในเรื่องแบบนั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์จะแปลว่า เป็นเรื่องของการใช้ความสามารถ อาจจะเป็นเรื่องของการปรุงยา เห็นไหมคะ ยาสมัยโบราณเขาจะใช้หม้อดินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเนี่ยในมือเธออีกอันนึงเนี่ยถือเหมือนเป็นดอกไม้ กำลังหย่อนลงไปในหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ใช้มือหนึ่งถือไม้คนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองถึง การทำอะไรเนี่ย เหมือนกับชาวมังกรก็จะมีการใช้ความรู้ความสามารถการพลิกแพลงอ่านะคะการคิดแล้วลงมือทำอ่ะประมาณนี้แล้วก็จะเห็นความสำเร็จ อาจจะทำอะไรแบบที่หุ้นส่วนก็ได้ไม่ได้เชิงว่าทำคนเดียวนะคะเพราะมีไพ่ The Lovers เข้ามาก็มีหุ้นส่วนมีคนให้การสนับสนุนนะคะก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในเรื่องของการงานนะคะการงานเด่นการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะความรักก็มีเกณฑ์แบบเข้าใจกันมากขึ้นเพราะมีไพ่ The Lover อยู่ใบสุดท้ายนะคะ โอเคเรามาดูดวงรายเดือนกันสำหรับชาวมังกร เดือนมกราคมคุณได้ไพ่สิบ เหรียญไพ่ Family แล้วแต่ก็มีไพ่หมายเลขสิบสามเข้ามาประกบ ถ้าเป็นเรื่องงานอาจารย์จะแปลเลยว่ามีการจบในเรื่องงานบางอย่างในสิ่งที่ทำมานานแล้วเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้เราก็เลิกทำเราก็หาสิ่งอื่น ทำแทนอะไรประมาณนี้ได้ ใครทำงานเป็นจ็อบอ่าจ็อบนี้จบลงไปจ็อบใหม่ก็เกิดขึ้นได้นะคะสิบถ้วยอาจจะเป็น ธุรกิจแบบ อ่ากงสีงานกงสีอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแปลว่าคุณมีเกณฑ์จะเข้าไป อ่า เป็นผู้ดำเนิน เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นมือมือสำคัญในการทำงานให้ธุรกิจกงสีนี้ก้าวหน้าก็ได้อาจารย์จะแปลประมาณนั้นนะเพราะไพ่สิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ Family คล้ายๆสิบถ้วยนะคะในหน้าไพ่ก็จะเห็นเป็นครอบครัวพ่อแม่ สามีภรรยาลูกอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งอ่านะคะก็อาจจะแปลว่างานบางอย่างเราไม่ทำนั่นแหละค่ะ งานตัวนี้มันไปต่อไม่ได้เราก็ทำงานชิ้นใหม่ซะอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนการเงินอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกเงิน ตกเบิกเงิน เก็บสะสมเงินประกันก็ได้การเงินนะคะหรือเป็นการขายทรัพย์สินบางอย่างบางคนอุ้ยจะขายที่ขายทางขาย รถขายอะไรบางอย่างเนี่ยอุ้ยเมื่อไหร่จะขายได้สักทีเดือนนี้มีเกณฑ์ขายได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะไพ่ เดทแปลว่าการ โละมันออกไปแต่สิบเหรียญแปลว่าได้เข้ามานั่นเองนะคะ ถ้าความรักอาจจะมีเกณฑ์แบบ ไม่เข้าใจกันนะนะคะแต่ก็ยังปรับ ปรับความเข้าใจกันได้หรือมีเกณฑ์ห่างกันเพราะว่าอีกคนไปทำงานทางไกลได้นะคะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไพ่ Tower เนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์มากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายหรือแม้กระทั่งความรักอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่ว่าเลิกไหมไม่เลิกค่ะเพราะมีราชาถ้วยอยู่ในที่สุดก็ยังปรับความเข้าใจกันได้หรือเรื่องงานมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าช่วงระเบิดอารมณ์อ่ะช่วงที่แบบคุมสติไม่ได้เนี่ยอาจจะมี โอกาสที่จะหลุดอาการบางอย่างออกมา อ่านะคะแล้วก็มาดีกันทีหลังแต่ในเมื่อไพ่มันขึ้นอย่างนี้เราก็อย่าให้มันเกิดเลย อะไรทุกอย่างมันอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ของตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะอ่า ถ้าคนเราปล่อยไปตามอารมณ์ทุกอย่างมันก็จะเสียหายการที่จะแก้ไขอะไรที่มันแตกมันร้าวแล้ว แก้วมันแตกเราจะต่อให้เราจะมาเชื่อมมาต่ออะไรมันเนียนเหมือนเดิมไหมมันไม่เนียนค่ะ นะคะคนเราก็เหมือนกันต้องเขาเรียกว่า ต้องรักษาคำพูดของตัวเองถ้าเราพูดหรือทำอะไรลงไปเนี่ย คำพูดมันเสียหายมันมันสามารถที่จะ บ่งบอกตัวตนเราได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เตือนเสมอไพ่ Tower เนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์คำพูดให้มากนะคะ อ่าหรือเรื่องงานบางทีเราบอกแบบเราไม่พอใจเราอยากจะลาออกทันทีแล้วเราออกได้ไหมออกไม่ได้นะคะเออไพ่ Tower เนี่ยเป็นหุนหันพลันแล่นแล้วทำให้เราเสีย เสียภาพลักษณ์อาจารย์มองนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากในเดือนกุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ดีที่สุดคุณเอาเงินไปซ่อมบ้านซ่อมรถไพ่ใบนี้หรือซื้อประกันซะเป็นการแก้ดวงไปเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนมีนาคมจะดีขึ้นค่ะการงานมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอัศวินไม้เท้ากับเจ็ดเหรียญค่ะเงินงอกเงยขึ้นมาแล้วคุณจะมีความสุขในการแบบอุ้ยมีความสุขกับการเงินไหลเข้ามีเกณฑ์จะเก็บเงินเก็บทองได้หรือบางคนมีแผนอยากซื้อรถอย่างเงี้ยนะคะในเดือนมีนาคมนะคะการงานการเงินเด่นอยู่ความรัก ก็ถือว่าโอเคนะคะอ่าก็มีเกณฑ์คุยกันไปเรื่อยๆใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ใครโสดมีคนเข้ามาอาจารย์มองว่ายังไม่ค่อยเด่นอย่างมากก็ คุยคุยได้แค่ความเป็นเพื่อนนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะเป็นราชาเหรียญกับไพ่พระสังฆราช อันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินค่ะผู้ใหญ่อุปถัมภ์เจ้านายรักหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ได้กำไรค่อนข้างเยอะ อ่าไพ่พระสังฆราชคือความมั่นคงราชาเหรียญคือเงินก้อนใหญ่ นะคะอันนี้จะโดดเด่นเรื่องเงินเรื่องงาน ความรักก็ถือว่ามั่นคงต่อกันนะคะมีเกณฑ์แบบว่า อืมเขาเรียกว่าใช้เหตุและผลอ่านะคะมีเกณฑ์ support ดูแลกันและกันหรือคนรักมีเกณฑ์ให้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆกับคุณก็ได้ราชาเหรียญอ่าในเดือนเมษายนถือว่าดีหรือบางคนมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สิน ซื้อบ้านคอนโดที่ดินก็ได้ในเดือนนี้ถือว่าดีมากนะคะอ่าในเดือนอ่าเมษายนสำหรับชาวมังกร ในเดือนอ่าพฤษภาคมเป็นราชินีเหรียญกับไพ่ The Fool เดือนนี้เรื่องงานอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเป็นงานที่คุณไม่มีประสบการณ์จะต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วคุณทำสำเร็จสำเร็จไหมชาวมังกรราชินีเหรียญขึ้นมานั่งยิ้มอยู่ บนเก้าอี้เนี่ยแล้วนั่งกอดเงินอยู่นั่นน่ะถือว่าความสำเร็จเลยนะคะไม่ว่าคุณอยากเริ่มต้นอะไร อ่าบางคนก็เบื่องานเก่าอยากลาออกก็ได้งานใหม่ทำ หรือใครอยากลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างในสิ่งที่เองฝันมานานเนี่ยก็ทำได้ ในเดือนพฤษภาคมก็ลงมือไปเลยนะคะ ความรักก็มีเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่เดือนมิถุนาเนี่ยยังต้องระวังในเรื่องของงานเหมือนกันนะคะเป็นแปดดาบแต่ก็ยังมีไพ่ขยายที่ดีก็คือราชินีไม้ อาจจะมีเกณฑ์แบบว่าทำข้อมูลเอกสารผิดพลาดตัวเลขผิดพลาดทำงานสับเพร่า อาจจะถูกร้องเรียนโน่นนี่นั่นไพ่ขึ้นอย่างนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ อาจจะถูกร้องเรียนได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ทำงานผิดพลาดเพราะฉะนั้นถ้าเรารอบคอบ มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ ชาวมังกรต้องระมัดระวังนั่นเองในเดือนมิถุนายนนะคะในเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะมีเกณฑ์ช่วยเหลือคนในครอบครัวก็ได้นะคะแปดดาบราชินีไม้นะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเองแต่เป็นเรื่องของคนอื่นที่เราจะต้องเข้าไปรับผิดชอบนะคะแต่ถ้าใครยืมเงินห้ามให้ยืมนะได้คืนยากนะคะคุณทวงแล้วทวงอีกอย่างแน่นอนในเดือนมิถุนาคุณต้องเซฟต้องประหยัดเรื่องของการเงินต้องวางแผนดีๆนะคะในเดือนนี้นะคะการงานก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ยังแก้ไขผ่านได้นะคะส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์ไม่เข้าใจกันเพราะ เหมือนกับต่างคนต่างนิ่งเกินไปโลกส่วนตัวเกินไปอยู่กับมุมมองหรืออยู่กับความคิดของตัวเองมากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดนะบางคนแต่งงานกันอยู่ด้วยกินอยู่กินกันมานานเป็นสิบปียี่สิบปีบางครั้ง บางอย่างเราก็ไม่ได้เข้าใจเขาทุกเรื่องทุกประเด็นนะคะอะไรก็ตามให้ถามไม่เข้าใจอะไรให้คุยกันดีกว่าอย่าเก็บงำความรู้สึกคำว่าแปดดาบไม่งั้นคุณจะมืดแปดด้านชีวิตคุณเหมือนตกอยู่ในแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าขุมนรกก็ได้หรืออยู่ในสิ่งที่มัน ไม่มีความสุขอะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอย่าเก็บอาจารย์บอกเลยว่ามีอะไรเปิดคุยเลยอ่านะคะอย่างนั้นน่าจะดีขึ้นนะคะเพราะยังมีราชินีไม้เข้ามาขยายไพ่พลังงานธาตุไฟมันคือการแสดงออกนะคะไม่ใช่ว่าให้เราเก็บงำความรู้สึกแล้วมันจะดีเหมือนไพ่แปดดาบนะคะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ